สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศแถวริมน้ำยาวอีกนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ทางเทศบาลตำบลเกาะคาแม่ยาวมีการปรับปรุงถนนริมน้ำนะคะ แต่ยังทำไม่เสร็จนะคะเพื่อนๆ ไปเห็นป้ายอะไรคะ ตัวหนังสือสีแดงค่ะ มาดูใกล้ๆนะคะ ป้ายอันตรายห้ามลงเล่นน้ำนะคะ ห้ามเด็กๆลงเล่นน้ำเด็ดขาดนะคะ เห็นอย่างนี้นะคะ น้ำลึกเหมือนกันนะคะ ถ้าเด็กๆลงเล่นน้ำอาจจะจมน้ำได้นะคะ เพราะว่ามีข่าวเศร้าทางหมู่บ้านอื่นนะคะ มีเด็กจมน้ำเสียชีวิตนะคะ เทศบาลก็เลยนำป้ายมาปักไว้นะคะ เพื่อเตือนเด็กๆในหมู่บ้านหนองลายนะคะ โอ้มีอีกป้ายหนึ่งนะคะ เป็นป้ายการปฐมพยาบาลนะคะ ถ้าเห็นคนตกน้ำนะคะ ให้ตะโกนนะคะ เรียกให้คนมาช่วยเหลือนะคะ ถ้ามีไม้ก็รีบยื่นให้เขาก่อนนะคะ ให้คนจมน้ำก่อนนะคะ ถ้าเราช่วยเหลือคนจมน้ำนะคะ ห้ามนำคนที่จมน้ำนั้นพาดบ่านะคะ กรณีที่เขาหมดสตินะคะ ให้นอนกับพื้นนะคะ ที่แข็งนะคะ และแห้งนะคะ แล้วให้รีบโทรหนึ่งหกหกเก้านะคะตรวจดูว่าคนจมน้ำรู้สึกตัวหรือเปล่านะคะ ถ้าเขารู้สึกตัวนะคะ ก็เอาผ้าห่มให้นะคะ เพื่อไม่ให้หนาวนะคะ กรณีที่ไม่รู้สึกตัวไม่ตอบสนองนะคะ ต้องช่วยหายใจนะคะ มีการผายปอดด้วยนะคะต้องทำการนวดหัวใจนะคะ กดนวดหัวใจนะคะ มีวิธีแนะนำด้วยนะคะ นี่ไงคะ ป้ายเทศบาลตำบลเกาะคาแม่ยาวนะคะ จับผู้ป่วยนอนตะแคงนะคะ ให้น้ำไหลออกจากปากนะคะ แล้วนำส่งโรงพยาบาลทันทีนะคะ ช่วงนี้ทางเทศบาลตำบลเกาะคาแม่ยาวมีการปรับปรุงสร้างถนนในหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ริมน้ำนะคะ ถนนริมน้ำนี้ยังไม่เสร็จนะคะ มาชมกันนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณเทศบาลตำบลเกาะคาแม่ยาวมากนะคะ ที่ปรับปรุงถนนในหมู่บ้านหนองหลายนะคะ มาชมบรรยากาศต่อเลยนะคะเพื่อนๆ มาชมต้นไม้นะคะ เขียวชอุ่มเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะเห็นน้องเห็นน้องหมานะคะ น้องหมามาแล้วนะคะ ส่วนใหญ่จะคุ้นเคยกันดีนะคะ จะรู้จักกันนะคะ น้องหมานะคะ ไม่กัดนะคะ จ้องมองด้วยนะคะว่าทำอะไรนะคะ เขามาดีนะคะ นี่ค่ะเขาเดินมาหาเลยนะคะ แกว่งหางนะคะ แสดงว่าเป็นมิตรนะคะ ถ่ายรูปหน่อยนะคะ น้องหมานะคะ มาชมถนนนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ แต่ถนนริมน้ำนี้จะไม่ได้ลาดยางนะคะ จะเทซีเมนต์อย่างเดียวนะคะ น้ำยาวก็แห้งลงไปมากนะคะ แต่ก็ยังลึกอยู่นะคะ เพราะเราทำการขุดลอกทุกปีนะคะ ถนนสายนี้ชาวบ้านใช้ไปสวนนะคะ ไปไร่นานะคะ เป็นถนนที่แบบ ใช้เร่งด่วนนะคะ คือถ้าไปทางนี้แล้วจะจะถึงไวนะคะ เป็นทางลัดนะคะ ส่วนมากก็ชาวบ้านแถวแถวริมน้ำนี้ก็จะใช้ถนนเส้นนี้กันนะคะ จะเชื่อมต่ออีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ เชื่อมต่อกันตลอดเลยนะคะ หลายหมู่บ้านนะคะ เราไม่ต้องไปที่ถนนใหญ่นะคะ ก็สะดวกดีค่ะ ขอบพระคุณเพื่อนและ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ Thanks for watching. See you again.